สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นเรื่องเล่าสัพเพเหระนะครับ ท่านใดที่เข้ามาบังเอิญเลื่อนผ่านมาเจอก็เลื่อนผ่าน ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องสัพเพเหระนะครับ และทีนี้ก็ กราบสวัสดีครับสำหรับทุกท่านหรือบางท่านที่ตั้งตารอ บางสิ่งบางอย่างวันนี้นะครับ เป็นวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับ ผม โกโก้พ่อมดน้อยคนเดิมนะครับ ผู้ที่อยู่ในเมืองลับแล ผู้ที่ไม่มีตัวตน ผู้ที่เป็นอากาศ ไม่ต้องตามหาผมนะครับ ผมเป็นเพียงเสียงสื่อสารบางสิ่งบางอย่างที่มาตามหาบุญสัมพันธ์บางอย่าง บุญสัมพันธ์บางอย่าง ชื่อคลิปนี้ว่าเจตนาแห่งใจนะครับ เจตนาแห่งใจ เราต้องรู้ใจเราก่อนว่าเราต้องการทำอะไร เจตนาคืออะไร โกโก้พ่อมดน้อยคนเดิมนะครับ เพียงแต่อาจจะแตกต่างในวันนี้ก็คือ เจตนาว่าสื่อสารให้ท่านที่เข้ามา รับชมหรือว่า อยากจะรอคอยฟังผม วันนี้ผมบอกว่าเป็นวันพิเศษ เป็นวันที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญ เจตนา ในการสื่อสาร การให้ความสำคัญเราก็ต้อง ทำรูปแบบอย่างการเหมือนอย่างนักเรียนไปโรงเรียน เราต้องแต่งเครื่องแบบนักเรียน เพื่อเป็นการเคารพให้เกียรติสถานที่ การแสดงการเคารพคารวะ สัญลักษณ์ ทางพระมหากษัตริย์ ของสถาบันชั้นนำของไทย การหมอบกราบ การสื่อสารเจตนาเป็นเครื่องบอกบุญหรือบาป เราเจตนาสื่อสารกราบไหว้ เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณ ไม่ได้เจตนาว่าเรายังเป็นทาสอยู่ การสื่อสาร ผมมีคำเตือนอยู่หน้าคลิปอยู่นะครับว่า คำเตือนเลื่อนผ่านให้เร็ว ผมมาเจตนาสื่อสารในสิ่งที่ผมอยู่ในเมืองลับแลว่า ผมทำแบบนี้นะ วิธีการทำอย่างนี้มีความสำเร็จ นะครับ ไม่ได้มาเรียกยอดวิวยอดแขก มีคำแนะนำให้เลื่อนผ่านอย่างเร็วด้วยซ้ำไป ไม่ได้มีเจตนามาเป็นเจ้าลัทธิ เจ้าศาสนา เจ้าสำนักใดๆ ไม่ต้องไปทำหน้าที่ตรงนั้นหรอกนะครับ ผมเป็นเพียงผู้สื่อสารและนำคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงเทศน์สอนไว้ และพระธรรมคำสั่งสอนนั้น ที่ในยุคของพระสมณโคดมนี้ก็ผ่านมาแล้ว 2,567 ปี ใครทำได้ใครทำตามสิ่งนั้น ก็ย่อมเกิดกับท่านทุกคนนะครับ แม้ทั้งการปฏิบัติสมาธิชั้นสูงก็ตามแต่ แม้ทั้งโกโก้พ่อมดน้อยอธิษฐานถึงบุญสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง นะครับ นี่คือรายชื่อเยอะแยะเลย รายชื่อเยอะแยะเลย มากมายแล้วก็พูดอะไรก็คือทำตามนั้นนะครับ ผม พระพุทธเจ้าก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ล้วนแต่บำเพ็ญตน เป็นพระโพธิสัตว์มาทั้งนั้น พระโพธิสัตว์ก็คือพระผู้เป็นต้นโพเป็นที่พึ่ง ของสัตว์โลกทั้งหลาย ใน ยุคของพระสมณโคดมหรือพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะท่านก็ได้เกิดเป็นพระเวสสันดรซึ่งอยู่ในชั้นวรรณกษัตริย์ พระพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์โดยพระโคตรเลยนะครับตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดท่านไม่รู้กี่ภพกี่ชาติท่านก็เป็น พระเป็นอยู่ในชั้นวรรณะที่สูงกว่าเราทุกท่านทุกคน เป็นสิ่งที่น่าเคารพสักการะ โดยพระโคตรเลยนะครับ แล้วในชาติของเป็นที่พระเวสสันดรก็ทรงบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ก็คือผู้ที่ให้ เราต้องเข้าใจถึงเจตนาแห่งใจ พระโพธิสัตว์ ที่เรารู้กันก็คือมีพระโพธิสัตว์กวนอิมพระโพธิสัตว์ก็มีหลายร้อยพันพระองค์ หลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์หลายๆท่านก็บำเพ็ญ ตัวท่านเองจิตใจท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ก่อนที่จะมาบรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าได้ต้องเป็นพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ก็คือผู้ที่ให้ ผู้ที่ให้เราต้องให้ก่อนนะครับ ให้สุข ได้สุข ผู้ให้ย่อมสุขใจกว่าผู้รับ ผมกำลังให้รูปแบบว่า ถ้าเราเคารพสักการะสิ่งใด แม้กระทั่งการใส่เครื่องแบบการใส่อะไรต่างๆ เพื่อเจตนาในการสื่อสารว่าเรากำลังเคารพ ในสิ่งที่เราทำ บางสิ่งบางอย่างอย่างนักเรียนแต่งชุดนักเรียนตามระเบียบ ก็คือ เคารพสถานที่ การทำ รูปแบบแบบใดถ้าเจตนาเราเป็นสิ่งที่เรากำลังจะเคารพนั่นถือว่าเป็นเรื่องดี นะโมคือความนอบน้อมนะครับนะโมคือความนอบน้อม เราต้องมีความนอบน้อมก่อน ถึงจะถือว่าเราเป็นนะโมนะโมคือความนอบน้อมทุกครั้งที่ขึ้นบทสวดต่างๆ ก็ต้องขึ้นต้นด้วยนะโมคือความนอบน้อมการแสดงความนอบน้อมสักการะเป็นคุณธรรมอยู่ในจิตใจของแต่ละท่านนะครับ แล้วก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าที่บรรลุธรรมได้ก็ต้องมาบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ก่อน ผมก็เลยได้ส่งไป กำลังถ้าบางท่านอาจจะได้ยินคือ เราต้องให้ก่อนไหม บุญข้อแรกก็เกิดจากการให้ การให้ก็คือการทำบารมีอย่างหนึ่งก็คือ ทานบารมี พระโพธิสัตว์ท่านทำทานบารมีมาทั้งชาติ พระเวสสันดรก็ทำทานบารมีมาทั้งชาติ ทานบารมี ทานอุปปารบารมีขั้น2แล้วก็ปรมัตถะขั้น3บุญข้อแรกก็เกิดจากการให้ ทำไมการให้จะไม่สำคัญ บันไดข้อแรกข้อ1ท่านทำได้ไหม ผมไม่ได้มาแสดงตัวว่าผมเป็นเจ้าสำนักเจ้าลัทธิใดๆ แต่ผมกำลังให้ ธรรมะท่านว่า รูปแบบ การสักการะ อยู่ที่ตัวเราทำ ผมไม่มีสังกัดนะ ผมเป็นอากาศ ผมก็ยังเป็นโกโก้พ่อมดน้อยเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ยังเป็นโกโก้พ่อมดน้อยเหมือนเดิมนะ ผมเพียงทำตามรูปแบบบางอย่าง พระพุทธเจ้าท่านเป็นที่ศรัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นที่ศรัทธาของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นรูปแบบที่ทำมาแล้วแบบนี้ได้สำเร็จ การไหว้การสักการะ การบวงสรวง ถ้าเจตนาผมจะชอบให้ก่อน ให้ก่อน เราก็เป็นการไหว้ถวายไป เป็นการ ถึงแม้ว่าการถวายเป็นเพียงอามิสบูชา แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มี น้ำหนักไม่มีประโยชน์ ท่านพ่อลีบอกว่า ท่านพ่อลีวัดอโศการาม ท่านเทศว่าการให้การสิ่งของใดๆ เป็นอามิสบูชา อามิสบูชาก็คือ การเอาวัตถุต่างๆไปให้ น้ำหนักเปรียบเหมือนทองคำ10 กิโล แต่การปฏิบัติบูชาเปรียบเหมือนน้ำหนักทองคำ100 กิโล ถ้าเรามีทั้งรูปธรรมและนามธรรมล่ะครับ จะเพิ่มเป็น110 กิโลไหมคิดเอา พระโพธิสัตว์เกิดก่อนพระพุทธเจ้า เกิดก่อนผู้บรรลุธรรม เพราะว่าท่านต้องรู้จักให้ก่อน ท่านถึงจะ มาถึงอีกจุดจุดหนึ่ง นะครับ เป็นแบบนั้น การให้ก็คือการทำบุญ การฝากไว้ ไม่ใช่ว่าเราก็ต้องทำ สร้างบุญเรามาก่อนนะ ก่อนที่เราจะขอพรใดๆ เราก็ต้องสร้างบุญเรามาก่อน การทำพิธีรีตอะไรต่างๆ เปรียบเหมือนการทำเพื่อขอพร โกโก้พ่อมดน้อยเปรียบเหมือนคนมาถางหญ้า ถางทางให้ท่านมีความสำเร็จ อย่างเมื่อคืนเขียนในรายชื่ออยู่ในไลน์เสร็จแล้วปุ๊บก็น่าจะเยอะเป็นร้อยอยู่นะครับ กำลังนั่งเขียนมา3 ทุ่มแล้วก็ไปไล่ดูใน YouTube สมมติว่ามีคนหนึ่ง มีท่านหนึ่ง ที่ชื่อว่าโกโก้สมมุตินะครับ ผมเขียนอยู่ในไลน์เสร็จปุ๊บผมกำลังเขียนคำว่าโกโก้อีกมาไล่ชื่ออ่ะชื่อนี้ ครั้งที่2แล้วนะ ท่านที่ชื่อโกโก้ก็ทักเข้ามาผมได้แค่น่าจะว่าผมกำลังเขียนชื่อท่านอยู่พอดีเลย เจตนาแห่งใจ จิตถึงจิตอยู่ไหนก็ถึงกัน ผมเชื่อมั่นในเรื่องของกระแสบุญกระแสจิต ว่าเป็นมากน้อยเท่าไหร่ ผมมีเวลานิดนึงนะครับ อย่างเราต้องรู้ใจของพระโพธิสัตว์ก่อนนะว่าเจตนาของท่านคือเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ ถ้าเรารู้ซึ้งถึงจิตใจของผู้ที่เป็นผู้ให้แล้วท่านก็จะรู้สึกว่าพระเมตตายิ่งใหญ่มากมายเท่าไหน การไหว้การสักการะการเคารพ กว่าที่จะได้มาสิ่งนั้น การสร้างบารมี มากมายเท่าไหร่ ก่อนที่จะมาเป็นโกโก้พ่อมดน้อย ผมสละอะไรมาเยอะเยอะมาก อันนั้นคือเรื่องของโกโก้พ่อมดน้อย ที่มาเจตนาสื่อสารว่าบางสิ่งบางอย่างที่ผมทำและหลายๆท่านก็เห็นแล้ว เป็นบุญสัมพันธ์ ผมอธิษฐานถึงบุญสัมพันธ์ พี่คนหนึ่งอยู่เกาะพีพีร้องไห้มาเป็นปีๆ พอเจอผมปุ๊บก็ร้องไห้อีก ไม่แปลกนะ ในโลกความเป็นจริง เดินมาหาผมที่เมืองลับแลนั่งลง ผมแค่เห็นหน้าผมก็ร้องไห้แล้วหยุดร้องผมบอกหยุดร้อง ถ้าไม่หยุดเดี๋ยวจะร้องเป็นเพื่อน แล้วก็หัวเราะกลับไป หลายสิ่งหลายอย่าง บุญสัมพันธ์โลกออนไลน์ก็มีการคัดกรองจากเบื้องบนหลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะครับ ถ้าผมพูดเรื่องหวย คนก็จะเข้ามาดูแต่เรื่องหวย ถ้าผมพูดเรื่องดูดวงอย่างเดียว ก็จะมีแต่คนชอบดูดวงอย่างเดียว แต่ถ้าท่านสังเกตดูว่าทุกคลิปที่ผมพูด ผมจะแทรกธรรมะ บางทีเราจะพูดธรรมะเลยก็ไม่ได้ และอาจจะเป็นอุบายในการพูดธรรมะแทรกไป ใครชอบใจก็ตามมาฟัง ผมมีความภูมิใจมากในท่านที่เข้ามาฟังเรื่องราวมากกว่าที่จะไปดูดวง ถ้าพูดเรื่องหวยก็จะมีแต่กลุ่มที่ชอบหวย ไม่ต้องถามผมหรอกนะครับ ผมไม่พูดนะหวย ผมเขียนให้เลย เขียนให้ปุ๊บพับไปเอาไปจบ แล้วแต่ นี่คือเจตนาของใจ บางอย่างนะครับ เราต้องให้ก่อน เช้านี้ก็เลยต้องทำการไหว้สักการะองค์พระแม่โพธิสัตว์กวนอิมผู้มีเมตตาที่ยิ่งใหญ่ เราต้องเข้าถึงก่อน พระแม่กวนอิมท่านไม่ฉันเนื้อสัตว์ แต่บางท่าน ฉันกินเจนะ ฉันบริสุทธิ์กว่าคนอื่นนะ ฉันดีกว่าคนอื่นนะ ฉันกินเจ ถ้ากินอย่างนั้น ท่านเป็นลูกศิษย์พระเทวทัต การกินหรือทำสิ่งใดเพื่อยกตนให้เหนือกว่าคนอื่น นั่นคือลูกศิษย์พระเทวทัตนะครับ แต่ถ้าท่านกินเพื่อเจตนาว่าไม่เบียดเบียน พระพุทธเจ้าท่านไม่ทรงฉันเจ เพราะว่าท่านเมตตาว่าสิ่งใดที่นำมาให้พระองค์ฉัน ท่านก็จะแผ่เมตตาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คืออยู่ในความเป็นกลางทั้งนั้น ผมมีความชอบใจในความเป็นพระถังซังจั๋ง ตั้งแต่ผมเป็นเด็กมากับน้องข้างบ้านที่เป็นพระแม่กวนอิม ผมเป็นลูกอีสานนะครับ คุณพ่อเป็นคนขอนแก่น แม่เป็นคนร้อยเอ็ด แต่ก็เป็นลูกครึ่งก็มาเกิดที่อุบล ผมชอบสิ่งที่เป็นลักษณะทางภาคเหนือ คนเชียงใหม่ คนกะเหรี่ยง คนชาวดอย คนพม่า ผมได้ไปกราบ มีโอกาสไปกราบไหว้สักการะเจดีย์ชเวดากองอยู่ 2-3 ครั้ง ผมรู้สึกว่าบางอย่างผมต้นเขารากมูลบางอย่าง ผมอาจจะอยู่ทางทิศนั้น บางท่านว่าเป็นคนจีนหรือเปล่า ไม่ใช่เป็นคนจีน เป็นคนจน คนจนนะครับ มีเวลานิดหน่อยนะครับ แล้วทีนี้ถ้าท่านใดเข้ามาฟังณตอนนี้ ตั้งแต่ณตอนนี้เลยจนถึงไม่เกิน ถ้าดีสุดคือตั้งแต่ตอนนี้ไม่เกิน 9 โมงเช้า จุดธูปอธิษฐาน 21 ดอก ทั้งที่ฝากชื่อมาหรือไม่ฝากชื่อมา หรือร่วมบุญมาหรือไม่ร่วมบุญมาก็ตามแต่ 21 ดอก ในวันที่ 12 นี้ แต่ถ้าท่านเพิ่งเข้ามาฟังในวันนี้ดีทั้งวันหรือจะจุดย้อนหลังก็ได้ นี่คือเจตนาผมทำมาครั้งนี้เพราะว่าที่สุดของหัวใจผมเกิดวันที่ 14 คือคุณแม่นะครับ บางอย่างเราทำขึ้นมาเพื่อเป็นให้กับคนที่เรารัก อย่างเหมือนสมมติว่าเรามีรูปถ่ายบางอย่าง เราก็เอามาทำใส่กรอบนะ กุ๊กกิ๊กของเรา เพราะว่าเป็นพลังงานใจบางอย่างก็ได้นะครับ ถ้าเดือนนี้ผ่านพ้นไปเรียบร้อยดี เดือนหน้าเป็นวันเกิดพ่อมดน้อย 17 สิงหา ผมจะทำอย่างนี้อีก แต่ว่าผมจะไม่ได้มาบอกหรือใดๆก็ตามแต่ แต่ผมก็จะทำของผม ผมไม่มีเจตนามาตั้งตนเป็นเจ้าลัทธิเจ้าศาสนา เรี่ยไรบริจาค ใครอยากร่วมบุญก็ร่วมบุญมาด้วยใจ แล้วพี่ที่อยู่เกาะพีพีก็บอกว่า หลังจากทุกข์ใจมานานร้องไห้มันมีพลังงานบางอย่าง ก็ฝากให้ผมทำอะไรบางอย่างผมก็ทำทำทำให้เหมือนทำสังฆทานพี่เลยนะ ฝากมา 1,000 แล้วไปซื้อของ ผมชอบซื้อของ ผมไม่ชอบซื้อเป็นถัง ผมก็ซื้อแสดงรายการไป 1,000 กว่าบาท ก็คือมากกว่าที่ท่านนำส่งมา แล้วก็ไปจัดการให้ ก็คือจัดสรรบุญ อ่ะทำไมทำหมด ก็ทำหมด รู้ว่ามันมีบางอย่างที่รอคอยเขาอยู่ มันก็ร่วมมาปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วล่าสุดก็มาถูกหวยก็ได้เงิน รู้สึกว่าที่ทำคืนมา ที่ทำมากับผมก็ย้อนกลับคืนไปอย่างรวดเร็ว หลายท่านก็แค่คิดถึงก็ถึงนะครับ ใดๆก็ตามแต่นะครับ เจตนาของใจวันนี้มาสื่อสาร มาแนะนำสำหรับท่านที่รอคอยฟัง แล้วผมก็จะทำภารกิจผมแล้วนะ สวัสดีครับ